วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเจ้าของสวนนะครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยหญ้ากินนี่นะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะครับ นอกจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมด้วยปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อให้หญ้าแตกกอไวนะครับ โตเร็ว ปุ๋ยคอกที่ใส่ก็บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยขี้งัวก็ได้ ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะครับ แต่ว่าปุ๋ยขี้ไก่ซุมื้อนี้ก็แพงนะครับ สอบหัวอาหารนี่สอบหนึ่งก็สามสิบบาทแล้วนะครับ แต่ก่อนนี่สอบสิบห้าบาทสิบแปดบาทนะครับ ขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับ แปลงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ เดือนที่แล้วนะครับก็ประมาณกลางเดือนมกราหรือปลายเดือนมกรานะครับก็สิเก็บเกี่ยวเป็นครั้งต่อไปนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ผ่านมาเข้าสู่ปีที่ห้าปีที่หกแล้วนะครับก็จ้างรถเพิ่นถมดินตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ระยะเวลาในการปลูกมาก็ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับก็ถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ ได้ทุนคืนแล้วสำหรับทุนที่ลงไป สี่หมื่น นะครับหญ้าแปลงนี้นะครับเราปลูกคือการดำนานะครับบ่ได้หว่านเมล็ดนะครับเราไปถอนต้นพันธุ์มาแล้วเราก็ขุดปลูกหรือว่าดำนะครับ ดำคือดำนาก็สิเฮ็ดให้ต้นหญ้าเราเป็นกอนะครับ เป็นกอดีสวยงามนะครับ เป็นแถวเป็นแนว ถ้าเราหว่านก็สิบ่เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ก็สิขึ้นคือเราหว่านข้าวหว่านกา นอกจากพี่น้องสิให้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะ ปุ๋ยเคมีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับ พอเราหว่านปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเคมีแล้วเราต้องให้น้ำนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยมันละลาย คันใส่ปุ๋ยเคมีแล้วเราบ่ฉีดน้ำใส่บ่ให้น้ำนะครับสิเฮ็ดให้หญ้าเราเหลือง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เราจะต้องให้น้ำตามนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะครับ สำหรับเนื้อที่แปลงนี้นะครับก็ประมาณห้าไร่นะครับ ลูกค้าที่มาซื้อหญ้านะครับ ก็จะเป็นลูกค้าสัญจรไปมาข้างทางนะครับ เราตั้งขายข้างทาง แล้วก็ลูกค้าประจำนะครับ ซึ่งเป็น อ่า เกษตรกรนะครับ ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงช้างนะครับ เพิ่นก็มาติดต่อนะครับ ขอซื้ออาทิตย์ละสี่มื้อนะครับ มีอยู่ สามสี่ เจ้านะครับ เพิ่นมา มาซื้อนะครับ อ่า หมู่บ้านของเราก็จัดกลุ่มกันนะครับ นำไปส่งเพิ่นนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณเที่ยวละหมื่นก็มีนะครับ เที่ยวละหมื่นห้าก็มีนะครับ อ่า ชาวบ้านโนนแดงก็สิ อ่า ร่วมกลุ่มกันนะครับ แบ่งกันนะครับ อ่า ไปเฮือนละห้าร้อยเฮือนละพันนะครับ เกี่ยวไปร่วมนะครับ แล้วก็ส่งเพิ่นนะครับ อ่า ส่งไปที่สุรินทร์ก็มีนะครับ ส่งไปที่บุรีรัมย์ก็มีนะครับ สำหรับหญ้ากินนี่นะครับก็สิเก็บเกี่ยวได้เดือนละเทื่อนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครที่ให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราให้น้ำไม่ค่อยสม่ำเสมอไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่